Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass cut.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม NAI AUTO นะครับ แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับใน Greenville นะครับ ก็นะครับวันนี้ก็มีอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับซึ่งอัปเดตครั้งนี้ก็จะมีรถเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับผมแล้วก็เรียกว่าเป็นสถานที่ใหม่เพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็มีการเปลี่ยนเรียกว่าเป็นเมฆเนาะเมฆจะเปลี่ยนใหม่เหมือนเป็นแบบว่าให้มีฤดูกาลเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับเป็นมีหมอกด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผมนะแล้วต่อมาส่วนที่อัปเดตมาเนี่ยเพิ่มรถมาเพิ่มขึ้นนะครับเยอะเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่ก็คือรถใหม่ทั้งหมดนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชมขอไม่ลงรายละเอียดละกันนะครับมันก็จะมีรถ limited ด้วยนะครับประมาณ3คันนะครับก็จะเป็นนี่ครับผม BMW ตัวรุ่นนี้จะเป็นตัวเรียกว่า limited สีส้มนะครับแล้วก็จะมี BMW อีกตัวหนึ่งมันจะเป็นแบบเหมือนรถมันจะออกแนวแบบผุๆพังๆแล้วมีท่อแบบยิงปัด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 มีท่อยื่นออกมาจากตัวรถแล้วก็แบบล้ออีกฝั่งหนึ่งก็เป็นล้อกระทะอะไรเงี้ยแล้วก็โดนเฉี่ยวชนสภาพมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็limited อีกคันหนึ่งนั่นก็คือเจ้าตัวรถคันนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพตอนที่ผมถ่ายไว้แล้วนะครับในรถ limited มีอะไรมาบ้างเนาะก็มันก็จะเป็นตัวคันนี้อีกคันหนึ่งเป็นรถจิ๋วๆคันนี้นะครับราคาประมาณ 80,000 ซึ่งมันแรงไม่แรงแรงเลยรถแล้วรถมันเบามากนะครับคือเลี้ยวทีรถปัดคือแบบแรงจริงนะครับลองมาแล้วนะครับผมต่อมานะครับที่เป็นไฮไลท์เลยสำหรับผมเนี่ยคือแบบชอบมากอยากให้มันมีเข้ามาใน map นี้จังเลยพอเข้ามาแล้วเนี่ยถึงกับตกใจราคาแต่ถ้าอิงความเป็นจริงเนี่ยนะครับคือราคามันโดดค่อนข้างโดดเลยนะครับถ้าใครติดตามเรื่องนี้อยู่ราคาค่อนข้างจะสูงเลยสำหรับตัวรุ่นนี้นั่นก็คือเจ้า GTR 34นี่ครับคุณดูราคาครับนี่แค่ราคารถเริ่มต้นนะครับ 480,000 แล้วถ้าเราเพิ่มขึ้นไปอีก 500,000 เป็นตัว V Spec 549,000 เป็นตัว V Spec นี่เริ่มแล้วนะครับนี่ตัวเริ่มต้นอันนี้คือตัว 600,000 เป็น V Spec นะครับอันนี้เป็น V Spec N1 เนาะฝากระโปรงมันก็จะแตกต่างตัว V Spec ตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมแตกต่างกับตรงที่มันตรงเนี้ยนะครับมันจะมีตัว V Spec ตัวนี้นะครับมันจะมีฝากระโปรงเนี่ยมันจะมีรูนะครับมีรูระบายแล้วก็ตัวนี้มันจะเหมือนเป็นฝากระโปรงคาร์บอนไปเลยนะครับส่วนคันที่แพงที่สุดเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัว Nismo นะครับนี่ครับนี่คือตัว Nismo ที่เรียกว่าวูแพงมากคนรัก R34 คนรัก JDM ชอบเห็นแล้วแบบกรี๊ดว้าวอยากได้แต่พอดูราคาแล้วโอ้โห โอ้โหราคานะครับถึงกับแบบว่าถูกใจไม่มีคำว่าแพงก็ซื้อมาเลยนะครับนี่ราคา 850,000 โอ้โหเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของสำหรับผมเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นตัว Mercedes-Benz SL63 นะครับนี่มันจะเป็นตัว 63 นี่ต้องเลือก option นิดนึงนะครับนี่ครับ 63 นี่นะฮะตัวเบนซ์คันนี้นะเปิดประทุนได้นะครับส่วนของรถยนต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะก็เข้ามาเลือกดูกันได้นะครับผมนี่นะครับก็คือในส่วนของ Mercedes-Benz SL63 นะครับซึ่งเรียกว่านิยมกันมากๆเลยคือไปไหนมาไหนก็มีแต่คนขับคันนี้นะครับเรียกว่าแบบเห็นกันบ่อยๆนะครับอันนี้เป็นตัวแบบว่าผมเขียนไว้เลยป้ายทะเบียนนะครับใช่ผมลืมพูดไปอย่างหนึ่งนะครับก็คือเกมนี้มันก็จะมีอัปเดตนี้มาเพิ่มก็มาเป็นรถยนต์สถานที่นะครับผมหรือจะเป็นเรือนไมล์ที่เพิ่มขึ้นมาคือเท่มากเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือป้ายทะเบียนมีให้เพิ่มมากขึ้นคือให้ตัวเลือกมากขึ้นแบบเลือกลายนี้ทะเบียนนี้รัฐนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็คือ SL63 นะครับเรียกว่าเฟี้ยวอันนี้ก็จะเป็นภายในของ SL63 นะครับซึ่งเรียกว่าสวยมากๆเลยนะครับพวงมาลัย ให้ดูช่องแอร์ครับรายละเอียด หน้าจอกลางเริ่มเลยนะฮะโหรายละเอียดนะครับให้ดูรายละเอียด นั่งได้4คนนะฮะเปิดประทุนได้นะครับแล้วก็มันจะมีไฟ Ambient Light ด้วยนะครับผมตอนนี้ครับจะเป็นไฟ Ambient Light ประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับ มีไฟ Ambient Light นะครับ พวงมาลัย โอเคนะครับนี่คือหน้าจอนะครับหน้าจอโอ้ดีเลยเนี่ย ต่อมานะครับคันนี้ก็เป็น GTR R34 นะครับนี่ซึ่งเป็นไฮไลท์ของผมเลยซึ่งแบบอยากให้มันมีเข้ามาใน map เหลือเกินสุดท้ายมันก็มาจนได้นะครับราคาก็แรงเลยนะครับแต่ก็แบบเข้าใจนะครับมันเรียกว่ามูลค่านะครับคือรายละเอียดนะครับให้ดูก่อน ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมต่อมานะครับเรื่องของเรือนไมล์ เรือนไมล์ที่อัปเดตเข้ามานี้นะครับผมก็จะเรียกว่าเป็นเรือนไมล์ dynamic โอ้เรียกว่าล้ำมากเลยนะครับคือล้ำมากชอบมากนะครับตอนแรกเราจะเป็นไมล์แบบนี้ใช่ไหมนะครับนี่ไมล์แบบนี้วิธีการเปลี่ยนก็นะครับก็จะมาที่ตั้งค่านะครับแล้วก็มาที่นะครับเกจนะครับผมปรับเป็นตอนนี้ยังเป็นขั้นสูงอยู่นะครับก็เลือกเป็น dynamic นี่ท่านผู้ชมสตาร์ทรถกันเลยปั๊บ น่ะสตาร์ทรถแล้วนะครับนี่ครับผมอันนี้จะเป็นขึ้นโชว์สถานะรถต่างๆก็ต่อมาเนี่ย มันทำอะไรได้บ้างนะครับ มันก็จะมีเช่นว่าสมมติรถคันนั้นมีเซ็นเซอร์นะครับ รถ NPC ไม่ติดนะครับมันจะติดเฉพาะรถผู้เล่นนะครับรถผู้เล่นเดียวกันเนี่ยครับมันจะติดนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ คือมันจะขึ้นติดไปเลยว่าโชว์รถอยู่ตรงนี้เตือนด้านหน้าเตือนด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะขึ้นเตือนเลยนะครับในส่วนของ Dynamic ตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับอีกอย่างหนึ่งคือ เรียกว่า boost คันเร่งแล้วกันนะครับแต่ส่วนของคันนี้นะครับเป็นSL63 คันนี้เนี่ยคันเร่งมันเป็นคันเร่งไฟฟ้ามาอยู่แล้วนะครับซึ่งมันจะไวมากเห็นไหมดูการขึ้นของหลอด เห็นไหม นี่ผมแตะนิดเดียวนะแตะนิดเดียวมันขึ้นแล้วเห็นไหมอารมณ์เหมือนคันเร่งธรรมดากับคันเร่งไฟฟ้าครับแตะนิดเดียวคือมันขึ้นเลยเห็นไหมแตะนิดเดียวฟึบฟึบ ขึ้นเลยคือขึ้นไวมากนะครับผมอย่างเจ้า R34 คันนี้ boost มาเป็นแบบเหมือนเทอร์โบนะครับซึ่งคันเร่งเนี่ยมันค่อนข้างจะช้ากว่าเนี่ยครับเดี๋ยวผมแตะให้ดู เห็นไหม ให้ดูนี่ผมแตะแบบเท่ากันเลยนะแต่น้ำหนักเท่ากันเลยนะมันจะขึ้นช้านิดนึงนะครับแต่พอปรับเนี่ยครับมันจะมีให้คลิกได้นะครับเลือกเป็นมันก็จะเป็นรูปไฟฟ้าอย่างนี้เดี๋ยวลองกดดูนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้ลงน้ำหนักเท่ากันเลยนะเห็นไหมคันเร่งไวมากนะครับเนี่ยเห็นไหมลองไปสัมผัสกันดูนะครับลองไปสัมผัสกันดูนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่อมาของเรือนไมล์ Dynamic นี้นะครับผม ก็จะเป็นแบบว่าหน้าจอสามารถขยายได้นี่เอาแบบประมาณนี้เอาจอเต็มหรือแบบให้มันโซนนี้ คือมันตรงนี้มันจะมีผลตอนที่เรา ดู map นะครับก็อย่างเช่นว่าสมมติมันอันนี้มันสามารถเลื่อนไปด้านซ้ายด้านขวาได้นะครับอาจจะเลื่อนไปด้านขวานะครับนี่แสดง minimap บนหน้าปัดแล้วก็สามารถแบบขยายได้อีกนี่เห็นไหมครับ ขยายได้อีกฟึบฟึบนี่เป็นไงกว้างเลยเดี๋ยวมุมนี้ชัดๆเลยนะครับนี่มุมนี้นะฮะจากตอนแรกอาจจะมีมาครบเลยนะครับโชว์น้ำมันโชว์คันเร่งของเราพอกดอีกทีนึงปุ๊บมันก็จะตัด ส่วนของ option ที่แบบโชว์น้ำมันหรือโชว์คันเร่งออกไปมันก็จะกว้างขึ้นพอเราจะดูกว้างๆอีก ฟึบนี่คือกว้างขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับเราก็จะเห็น map ของ Greenville นี้ทั้งหมดถนนตรงนี้ไปตรงไหนอะไรยังไงนะครับนี่จะเห็นหมดเลยนะครับ option ต่อมานะครับอีกอันหนึ่งนะครับมันจะเป็นเข็มทิศนี่นะครับมันก็จะเป็นเข็มทิศประมาณนี้นะครับส่วนของเรือนไมล์ Dynamic ก็มีเท่านี้นะครับไม่มีอะไร อันนี้ก็สามารถกดลงไปได้นะครับก็บางทีแบบเอ้ยตรงนี้ มันบางเกินไปนี่ ปรับลงมาได้นี่นะครับปรับลงมาก็แบบโอเคยังพอแสดงว่าเอ้ยเราอยู่ที่เกียร์ไหนเกียร์ไหน ความเร็วเท่าไหร่อย่างนี้ได้นะครับมันก็จะไม่มาเกะกะตรงนี้เท่าไหร่นะครับ นี่ก็สามารถกดลงไปได้ ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นเรียกว่าสถานที่ใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็จะเป็นสถานที่เรียกว่ามันจะมีโรงงานมันเรียกว่าอะไร junkyard เหรอนะครับถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับจะเป็นแบบ junkyard แล้วก็เป็นโรงงานแล้วก็หมู่บ้านเพิ่มขึ้นอะไรเล็กน้อยนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับตรงแถบนี้ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับผมนี่ครับผมส่วนของสถานที่ใหม่นะครับนี่ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับส่วนของสถานที่ใหม่นะฮะ โอเคเดี๋ยวพาดูทีละจุดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับที่เพิ่มขึ้นมาใหม่เนาะแล้วก็ตรงนี้จะเพิ่มเป็นเรียกว่าคลองน้ำนะครับผมนี่คลองน้ำมันก็จะมีปลาตามนี้นะครับแล้วก็ยาวไปสุดนู่นเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโรงงานอันนี้ก็จะมีบ้านอยู่ตรงนี้หลังนึงนะครับเป็นบ้านหรือเปล่านะฮะ แต่มันเข้าไปไม่ได้นะครับเข้าไปไม่ได้นะนี่นะฮะ One Stop Shop Junkyard นะครับตรงนี้เข้ามาทางนี้นะครับนี่ตามแมปเลยนะครับที่ดูตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็จะเติมน้ำมันได้เหมือนกันนะครับเติมน้ำมันได้โอเคตรงนี้ก็มันจะเป็นเรียกว่าพื้นที่ junkyard นะครับผมเรียกถูกหรือเปล่านะฮะถ้าเรียกผิดก็ขออภัยกันด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงแต่ผมเรียกถนัดอย่างนี้นะครับ junkyard เนี่ยพื้นที่ทั้งหมด ของ junkyard นะครับมีประมาณนี้แหละก็จะมีทางลงมานะครับก็จะมีรถเก่าๆ ประมาณนี้เรียกว่ากองขยะ อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ ส่วนต่อมาเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนสถานที่หรือแบบอัปเดตสถานที่นิดนึงนะครับ ก็คือ มันจะมีส่วนของ ตรงปั๊มน้ำมันตรงจุดเกิดเราครับ ตรงปั๊มน้ำมันนะฮะ มันก็จะเป็นเหมือนร้านพิซซ่าเหมือนเปลี่ยนภายในร้านใหม่นะเดี๋ยวผมพาไปดูครับ let's go นี่ก็คือภายในนะครับผมนี่ เป็นไงครับ คือแตกต่างจากตอนแรกมากๆเลยครับ คือตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นเหมือน arcade ก่อนเลยนะครับ คือเป็น arcade มีตู้เกมอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เป็นห้องเป็นตรงเนี้ย นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นนี่ครับผมนี่ก็จะเป็นโต๊ะนั่งต่างๆนะครับ นี่โต๊ะนั่งนะตรงนี้ก็เนี่ยเป็น arcade นี้เลยนี่ครับผม เหมือนแบบว่าเป็นตู้เกมนะครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ นี่เป็นตู้เกมนะครับ ตู้เล่นเกมก็จะมาย้ายมาอยู่ตรงนี้ อะไรรางวัลนะครับ ของรางวัลเนาะของรางวัลแบบเล่นเกมอะไรอย่างงี้นะ แลกของรางวัลนะครับ นี่ก็คือส่วนของภายในที่มันเปลี่ยนใหม่เนาะ อันนี้ก็จะมีส่วนของห้องที่แบบว่ามันจะเป็นเหมือนห้องส่วนตัวเป็นห้องปาร์ตี้เนาะอะไรอย่างนี้นะครับ เพิ่มขึ้น อันนี้เป็นเหมือนห้องควบคุมนะครับ ห้องควบคุมความปลอดภัยอะไรสักอย่างนะครับเฮ้ยคุ้นๆนะนี่ เฮ้อคุ้นๆเนี่ย มันคุ้นๆจังเว้ย ทำไมมันคุ้นๆนะท่านผู้ชม มีประตูเปิดปิดแบบนี้ เฮ้ย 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 เอ้า เวทีหาย อุ้ย อุ้ย ตกใจ นี่ตกใจจริง <laughs> อันนี้ตกใจจริง <laughs> เพราะว่าตอนแรกเนี่ย คือม่านตรงนี้มันจะเปิดอยู่ตอนแรก เนี่ยหุ่นยนต์ที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ ที่เข้าไปเนี่ย แสดงอยู่ เฮ้ย นับถอยหลังแล้ว โอ้นี่ประมาณนี้เลย โอ้ นี่มันจะแสดงโชว์อย่างนี้เลยนะครับ นี่ ก็มีประมาณนี้นะครับผม ส่วนของร้านพิซซ่าเนาะ ต่อมาที่อัปเดตก็จะเป็นเรียกว่าเป็นเหมือนร้านแต่งรถนะครับ คือมันจะเปลี่ยนภายในใหม่ก่อนครับ ที่อัปเดตใหม่ก็จะมีตามนี้นะครับผมทางนี่ครับผมดูจากแผนที่ก็ได้นะครับ มันก็จะอยู่ตรงประมาณมุมนี้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดู นี่นะครับผม ส่วนของพื้นที่ที่มาอัปเดตใหม่ตรงนี้ นี่นะฮะ มาถึงแล้ว เป็นเคาน์เตอร์นี้ก็ให้ เป็นว่าที่นั่งบริการลูกค้า อันนี้ห้องน้ำ อันนี้ทะลุมานี่นะครับ คือตอนแรกอ่ะมันจะมีแค่แท่นตรงเนี้ย เหมือนแบบให้รถขึ้นเนี่ยแค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเพิ่มห้องมา โอ้ แล้วก็จะมีเหมือนห้องพ่นสีเนาะ ห้องพ่นสีขัดสีรถนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็อ๋อทะลุมาเคาน์เตอร์นะครับ ตรงนี้มันก็จะเพิ่มห้องนี้สามารถแต่งสีรถได้นะครับ เดี๋ยวผมจะนะซึ่งในนี้สามารถนะแต่งสีรถได้นะครับ นี่นะครับ นี่ในนี้สามารถแต่งสีรถได้เหมือนกันนะครับ นี่เอารถเข้ามาแต่งสีได้นะฮะ แล้วก็เพิ่มห้องในนี้มา นี่เข้าไปไม่ได้ โอ้ยเข้าในห้องนี้เข้าได้ โอเค เป็นเหมือนห้อง พักผ่อนของช่างหรือพนักงานอะไรประมาณนี้นะก็จะมีเหมือนที่ทำกาแฟ ห้องต่อมาอันนี้ก็เป็นเหมือนส่วนของออฟฟิศแล้วนะครับเหมือนห้องออฟฟิศเล็กๆแล้วนะครับ อันนี้คือห้องอะไรเอ่ยโอเคเดี๋ยวขอทะลุเข้ามาดูหน่อยนะครับเฮ้ยเอ้าเฮ้ยอะไรครับนี้ฮะ get out วัดแต่เข้ามาไม่ได้นะเข้าไปไม่ได้นะเข้าไปไม่ได้โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเหมือนแบบว่าซ่อน Easter egg บางอย่างไว้นะครับนี่ก็คือแบบซ่อน Easter egg ไว้เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> ก็ทะลุเข้าคือแบบเรียกว่าทะลุเข้ามาดูได้นะครับเป็น Easter egg ที่ซ่อนอยู่เล็กๆน้อยๆพื้นที่แห่งนี้นะครับผมโอเคนะครับก็ในส่วนของต่อมานะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับทะเบียนรถยนต์นะครับซึ่งที่มาอัปเดตเข้ามาเนี่ยก็จะมีทะเบียนเพิ่มมากขึ้นให้แบบเราเลือกได้เยอะมากนะครับซึ่งก็จะอยู่ที่DMV นะครับโอเคครับผมก็นี่ก็คือ DMV นะครับมาเรียกว่ามาเปลี่ยนทะเบียนได้นะครับประมาณนี้เลยนะครับทะเบียนที่มันอัปเดตมาใหม่เนาะคือเรียกว่าตัวเลือกเนี่ยเราเยอะเพิ่มขึ้นเลยปกติเนี่ยที่ผมจะใช้นะครับก็ปกติเนี่ยจะเป็นป้ายทะเบียนของเท็กซัสนะครับผมหาก่อนอยู่นี่นะครับปกติปุ๊บเท็กซัสเนี่ยคือตัวเลือกมันจะไม่เยอะนะฮะคืออย่างสมมุติว่าตอนแรกเนี่ยมันก็จะมีตัวเลือกหน้าเดียวอย่างเช่นแบบอันนี้คลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีอันนี้อันเดียวแล้วก็มาที่หน้าแบบนี้เลยคือให้เปลี่ยนใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บใส่ชื่อใส่อะไรเข้าไปนะครับแล้วก็ที่มันเขียนเนี่ยนะครับที่มันเขียนอยู่ตรงนี้นะครับไม่มีหน้าไม่มีหน้าไม่มีหน้ากับอันที่มันไม่มีเขียนก็คือสมมติว่าป้ายทะเบียนนี้มีทั้งหน้าทั้งหลังอะไรอย่างนี้นะครับตอนแรกพอมาเป็นอันนี้ที่มันเขียนว่าไม่มีหน้าเนี่ยก็คือป้ายทะเบียนเนี้ยจะอยู่แต่ด้านหลังคือมันจะอยู่แค่หลังรถมันจะไม่แปะไว้หน้ารถเรานะครับซึ่งมันก็จะเฟี้ยวแต่พอมาครั้งนี้เนี่ย ไอ้ที่มันแสดงขึ้นมีหน้าไม่มีหน้าเนี่ยนะครับมันไม่สำคัญแหละสำคัญคือสมมติว่าป้ายทะเบียนสมมติว่าตอนแรกนะครับผมจะเอาป้ายทะเบียนเลือกมาสักอันหนึ่งสมมติว่าเป็นป้ายทะเบียนสีฟ้านี่แล้วกันนะครับผมเลือกมาปึ้งแสดงว่าอันนี้มีทั้งหน้าทั้งหลังตอนแรกที่มันมีอันนี้มันขึ้นว่าไม่มีด้านหน้าก็คือไม่มีด้านหน้าเลยแต่นี้ถ้ามีขึ้นเอ้ยมีทั้งหน้าทั้งหลังแต่อยากได้ป้ายทะเบียนเนี้ยแต่อยากให้มันอยู่ด้านหลังอยากให้มันอยู่แค่ด้านหลังแสดงป้ายทะเบียนอยู่แค่ด้านหลังนะฮะก็คลิกเข้ามาปุ๊บมันก็จะแสดงแบบว่าสมมติเข้ามาท่านี้เลยมันก็จะไม่มีให้เลือกเลยนะครับว่าตอนแรกเนี่ยคือมันจะไม่มีให้เลือกเลยว่าพออัปเดตมาตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือกใส่ด้านหลังหรือหน้าหลังได้แล้วนี่มันเลือกได้เลยนะครับจะใส่หน้าและหลังหรือใส่แค่ด้านหลังโดยเฉพาะเลยนะฮะซึ่งสามารถเลือกได้แล้วสมมติว่าต้องการป้ายทะเบียนเนี้ยสวยจังเลยอยากเอามาใส่กับรถเราจังแต่แบบไม่อยากติดด้านหน้านึกออกไหมอยากติดแค่ด้านหลังอ่ะอันนี้มันก็มีตัวเลือกเพิ่มเติมสามารถมาเปลี่ยนได้จะใส่ด้านหลังอย่างเดียวนี่นะครับเปลี่ยนมาเป็นใส่ด้านหลังแล้วก็ใส่ชื่อใส่อะไรของเราไปนะครับประมาณนี้นะเขียนเข้าไปในทะเบียนนี้ก็จะเสียเป็นการเปลี่ยน10,000 เหรียญนะฮะประมาณนี้เลยก็คือตัวเลือกป้ายทะเบียนจะเพิ่มขึ้นเอาง่ายๆอย่างเช่นป้ายทะเบียนที่ผมใช้บ่อยๆปกติมันจะเป็นป้ายทะเบียนอย่างนี้เลยเดิมๆป้ายทะเบียนอย่างนี้นะครับเดิมๆจะเป็นเท็กซัสกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมาสมมติยังไม่มีตัวนี้ให้เลือกนะแบบตามนี้เลยนะฮะปุ๊บเข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็นหน้านี้นะครับคือมันเป็นหน้านี้เลยไม่มีตัวเลือกแต่พอมาครั้งนี้ปุ๊บที่อัปเดตมาใหม่นะฮะ เราสามารถแบบว่าเลือกลวดลายทะเบียนได้เพิ่มเติมขึ้นประมาณนี้เลยนี่เห็นไหมครูเลือกดิเอาไหนอ่ะป้ายทะเบียนดำเนี่ย ดูดุดำขึ้นมาหน่อยหรือจะคาร์บอนนะเป็นลาย Kevlar อย่างนี้เลือกได้เลยเลือกเนี่ยเห็นไหมตัวเลือกเยอะอย่างทะเบียนนี่เลือกได้เลยทะเบียนนี่ลายหมีมันจะเอาอันนี้เนี่ยใส่เข้าไปนะฮะอะไรประมาณนี้คือตัวเลือกมันเพิ่มขึ้นแต่อย่างบางอันนี้ก็มีอันเดียวหรือบางอันที่มันไม่มีก็ไม่มีนะครับเป็นแค่บางอันอย่างอันนี้ตอนแรกก็มีแค่ป้ายนี้ป้ายเดียวแต่พอมาครั้งนี้ปุ๊บนี่เพิ่มมาหลายป้ายเลยอุ้ยป้ายสีดำมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นนี่อุ้ยอันนี้สีดำที่ผมใช้ทะเบียนบ่อยก็สุดเป็นเท็กซัสเนี่ยแหละนะครับอย่างที่ R34 คันนี้ผมติดอยู่นะฮะนี่ฮะนี่ป้ายทะเบียนนะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนของป้ายทะเบียนโอเคนะครับผมก็สำหรับการทำคลิปอัปเดต Greenville ครั้งนี้นะครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ผ่านมาก็แบบว่าหลายเดือนเลยนะครับประมาณเดือน2เดือนได้แล้วที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะช่วงนั้นผมติดฝึกงานนะครับก็จะไม่ได้ค่อยว่างเลยนะเพราะว่าติดฝึกงานจริงๆนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้ที่นี้ด้วยนะครับซึ่งก็หลังจากนี้ก็จบผมจบฝึกงานแล้วเรียบร้อยนะครับก็หลังจากนี้ผมจะมาอัดคลิปลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับก็ขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปนะห่างหายกันไปนานต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงๆครับผมโอเคก็นะครับสำหรับอัปเดต Greenville ครั้งนี้ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็จะติดตามผมไว้แล้วก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ของผมก็ ลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูต่อไปเรื่อยๆนะครับก็โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรมากฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ